สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสิมาสรุปลาวพัฒนา ชุด3ตัว6สำนักพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายเนาะนะครับเดี๋ยวพ่อใจดี ใส่วันที่ เนาะแล้วก็สิไปสรุปกันพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันวันที่21พี่น้อง วันที่21เด้อ แค่นั้นก็แตกพี่น้องเลย นะครับ6สำนักพี่น้องบ่แตกอยู่บ่ได้ดอกมือแรงนี่ นะครับ21กรกฎาคม2568พี่น้องจังได้ก็แตกพี่น้องเด้อ นะครับ จังได้ก็แตก6สำนักพี่น้องลาวพัฒนา นะครับชุด3ตัวเด้อ พี่น้อง FC ผู้ใดมักชุด3ตัวพี่น้องก็ลองเบิ่ง นะครับลองดู นะครับงวดที่แล้วเกือบแตกพี่น้องงวดนี้บ่มีเหลือ นะครับลาวพัฒนา ชุด3ตัว ชุด3ตัว นะครับ ชุด3ตัวเด้อ นะครับพี่น้อง1 2 3 4 5 6พี่น้อง ชุด3ตัวนะครับ พ่อใจดี นะครับ เจ๊อ้อย ปู่มงคล นะครับ ปู่ทอง นะครับ ปู่สอนพี่น้อง ปู่อุดร ชุด3ตัวนะครับเพิ่นฟันธงให้พี่น้องนะครับเนาะ ฟันธงให้หยังเดี๋ยวมาเบิ่งมาพิจารณากัน นะครับว่าแต่ละสำนักเพิ่นให้หยังเนาะมักกะจัดได้พี่น้องเด้อชุด3ตัว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกอย่าง นะครับ ทำยังไงก็แตกมือแรกนี่พี่น้อง ลอง เบิ่งพี่น้องลองดู นะครับ ลองเบิ่ง เข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับ เข้าหรือหลุด เบิ่งกันมื้อแรกนี่รู้ผล นะครับ ชุด3ตัวของ พ่อใจดีพี่น้องนะครับฟันธงไปเลย ฟันธงไปเลย ง่ายๆ นะครับ แต่ละสำนักฟันให้เรียบร้อยพี่น้องไม่ต้องกลัว แตกแน่นอน บ่เชื่อก็ลอง นะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้องถ้าพลาดแล้วมันสิเสียใจนานๆมีครั้ง นะครับนานๆมีครั้งเด้อ3ตัวนี่ เธอสิฟันออกมาเธอสิหาพิจารณาได้พี่น้องเอ้ยน่ามาที่สุด นะครับ หน้ามาหน้ารุ่นหน้าร่องนะครับ ลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้พี่น้องนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านอยู่กับพี่กับน้องสิเป็นคนตัดสินใจหรือว่าเป็นคนพิจารณาเองนะครับเนาะ ไม่รู้อาจารย์ไหนจะแตก3ตัวนี่พี่น้องนะครับเนาะ ไม่รู้อาจารย์ไหนจะแตกเด้อแต่ถามว่าแตกไม่แตกแน่ พ่อใจดีพี่น้องชุด3ตัวนะครับ5 8 1นะครับ2 3 7 5 ปู่มงคล นะครับปู่มงคล 7 5 1พี่น้อง นะครับ ปู่ทอง 1 3 7พี่น้อง ปู่ทอง137พี่น้องนะครับ มาที่ปู่อุดรปู่สอนพี่น้องมาที่ปู่สอน นะครับปู่สอน8 1 5นะครับ สุดท้ายท้ายสุดปู่อุดรพี่น้อง นะครับ1 0 5พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่ พี่น้องนะครับ พี่น้องพิจารณาเอาเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้อง นะครับแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับ ชุด6สำนักได้พี่น้องเด้อ นะครับชุด6สำนักพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณากันเอาเองนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุด นะครับ วันที่ 21 กรกฎาคม 2568 ลาวพัฒนาชุด 3 ตัว พ่อใจดีฟันธง 581 เจ๊อ้อยฟันธง 375 ปู่มงคล 751 ปู่ทอง 137 ปู่สอน 815 ปู่อุดรฟันธง 105 พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยแตก3โตมือแรงนี่ สวัสดีครับ